กี่วีคถึงจะฝากครรภ์ได้คะ
ช่วงถามมาตอบไปกับ DrJim
นอกจากนั้นในระหว่างฝากท้องเรายังจะต้องฉีดวัคซีนบาดทะยักด้วยนะครับเพื่ออะไรเพื่อว่าเมื่อคลอดเราคาดเดาไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเราจะเจ็บท้องคลอดเมื่อไหร่หากท่านคลอดในระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาลบนถนนที่บ้านแน่นอนครับความสะอาดอาจจะไม่มากพอดังนั้นเราจึงต้องกระตุ้นวัคซีนบาดทะยักเพื่อป้องกันฉุกเฉินหรือการคลอดที่ไม่พึงประสงค์สุดท้ายนะครับหมอก็จำเป็นจะต้องให้ยาบำรุงเลือดด้วยเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมน้องส่วนใหญ่หมอจะขอคนไข้อัลตราซาวด์สองครั้งเพื่อดูความผิดปกติของอวัยวะต่างๆในร่างกายรวมทั้งเป็นการประเมินประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ก่อนคลอดว่าน้องอยู่ในท่าตรงไหนมีรกขวางหรือไม่แขนยื่นขายื่นหัวนำเพื่อวางแผนในการคลอดครับสรุปฝากทันทีที่รู้ว่าท้องฝากสี่ครั้งก่อนจะคลอดให้หมอดูนะครับ
สามารถติดตามสาระดีๆ ได้หลายช่องทาง ทั้งทาง YouTube และ Facebook
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม DrJim สิคะ